ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงษ์เพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาท่านมาดูนะครับ องุ่น เอส สี่สิบแปด นะครับพันธุ์นี้ปลูกได้ปลูกง่ายโดยไม่ต้องพรุนนะครับแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับองุ่นคาเฟ่นะครับเราไม่ต้องไปง้อจิ๊บไม่ต้องไปง้อสลายเมล็ดนะครับเพราะว่าเขามี ไร้เมล็ดในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วพวงใหญ่นะครับเอกลักษณ์เขาพวงใหญ่นะครับหวานกรอบถ้าเขาสุกเขาจะเป็นสีแดงนะครับอันนี้เรามาดูแค่ช่อแค่สายนี้นะครับนี่นี่ นี่หนึ่งอันนี้สองนะครับมีแค่นี้นะครับนี่ถ้าเราปลูกอีก ยาวออกมานี่อีกก็จะมีลูกอีกนะครับนี่นี่คือองุ่น เอส สี่สิบแปด นะครับข้อดีมากๆดีทุกอย่างนะครับสำหรับองุ่น เอส สี่สิบแปด ดูแลง่ายนะครับเราไม่ต้องไปสนใจว่าจะสะสมอาหารพอหรือไม่พอนะครับต้องสะสมอาหารแบบไหนแค่เขาให้เขากินอาหารอิ่มให้เขากินอาหารเต็มที่ตามสูตรยังไงก็มีลูกนะครับนี่คือองุ่น สายพันธุ์ เอส สี่สิบแปด ปลูกได้ปลูกง่ายโดยไม่ต้องพรุนครับผม